วันนี้เราก็จะมาทานเย็นตาโฟเกี๊ยวปลานะคะ เกี๊ยวหมูจ้าเพื่อนๆจ้า เป็นเกี๊ยวหมูนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะ เพื่อนๆ มีลูกชิ้นปลาทอดด้วยค่ะ ให้เลือดมาเน้นๆอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ้า นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลาทอดนะคะ แผ่นหนาๆหั่นมาอย่างนี้เลยค่ะ มีสี่ห้าแผ่นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เย็นตาโฟร้านนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะ อืม ร้านนี้จะเป็นร้านที่ซื้อมาทานบ่อยมากๆนะคะ เราจะทานชิ้นทานแค่ห่อเดียวไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า
ลากเส้นก่อนนะ
รสชาติน้ำซุปเขาอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ เราเติมแค่พริกป่นกับน้ำส้มนะคะ ส่วนตัวทานก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเย็นตาโฟนะคะ
ชื่อเล่น
จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะไม่ปรุงน้ำตาลน้ำปลานะคะ จะกินรสเน้นเผ็ดเปรี้ยวค่ะ
ทอ ทอทีเอลเอลทอทีเอลเอล
อืม เกี๊ยวหมู เคี้ยวเข้าไปโดนเนื้อหมู อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเขาปรุงหมูข้างในได้แบบรสชาติอร่อยมาก ต่อไปเรามาลองชิม เกี๊ยวปลาทอดนะคะ อืม ลูกชิ้นทอดค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นปลาทอดนะคะ เลือดหมูชิ้นใหญ่ๆนะคะ หลายชิ้นเลยจ้า
คำต่อไป
ทานคู่กันไปเลยค่ะ
S N I L
อืม
S N I P
ถ้วยนี้เราซื้อมาทานแล้วก็มาอุ่นร้อนๆนะคะ อันนี้คือลูกชิ้นปลาทอดนะคะ เขาให้มาเน้นๆอย่างนี้เลยนะคะ สี่ชิ้นเน้นๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆค่ะทุกคน
T A L
อืม วันนี้นะคะ เราจะไม่ได้ทานเย็นตาโฟ เกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูอย่างเดียวนะคะ เรามีสำรองค่ะ มีหมี่เหลืองแห้งนะคะ
S
สำรองมาอีกหนึ่งถุงค่ะเพื่อนๆจ๋า ใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราซื้อมาเยอะเลยค่ะ มาทานด้วยกันจ้า อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ